อ่าสวัสดีครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะมานะครับผมสร้างเกมเอ้ยไม่ใช่ดิสร้างประตูนะครับผมอ่ะโทษทีนะก็จะเป็นการสร้างประตูในเกมรถนะครับผมก็ขั้นแรกนะครับผมให้เราเออเตรียมเออเป็นที่ทำประตูนะครับผมก็คือลูกปืนนะครับผมแล้วก็เป็นกล่องจูนนะครับ หรือว่าเป็นกล่องอันนี้นั่นเองครับ เป็นกล่องแบบกำหนดองศาของประตูนะครับผมหรือว่ากำหนดองศาของการหมุนนะครับอ่าจากนั้นก็ให้เราเตรียมสวิตช์มาด้วยนะครับ แล้วก็ให้เราทำการเชื่อมนะครับผม ระหว่างเออลูกปืนให้มันเคลื่อนนะครับผม ให้มันเคลื่อนที่ได้นะครับผม จากนั้นก็ต่อเป็นประตูที่เราต้องการแล้วครับ แต่ว่าของผมนี่อันนี้คือผมสมมุติให้ดูเฉยๆนะครับ มันอาจจะไม่สวยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมสมมุติให้ดูเฉยๆนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมมาใส่สวิตช์นะครับผม แล้วก็ทำการตั้งองศาที่เราเออชอบเลยนะครับ ตั้งองศาที่เราต้องการนะครับผม อ่า เห็นไหมครับพอเวลาเราเปิดสวิตช์มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าข้างหนึ่งมันมาหาอีกข้างหนึ่งก็ให้เราเนี่ยเปลี่ยนทิศของมันนะครับผม อ่า เห็นไหมครับก็ได้แล้วนะครับ แค่ปรับ slow มันก็จะทำงานช้าขึ้นนะครับ อ่า เท่านี้แหละครับก็ง่ายๆนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ไปละ เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนฮันแน่ คุณลืมกดไลค์และกดแชร์ กด Subscribe ใช่ไหมล่ะ กดเลยครับ รออะไรครับ กดเลยครับ กดเลย อ่ะ ถ้าคุณกดแล้วผมไปแล้วนะ ของจริงด้วย